รอให้ประเทศไทยมัน แบ่งปันเขตแดนกับกัมพูชาให้เสร็จเสียก่อนแล้วค่อยกลับ ก็เป็นเรื่องธรรมดาในการต่อสู้ครับ บางทีก็ ไปได้ถึงที่ที่เราต้องการจะไป บางทีหน่วยความมั่นคงเขาเข้าใจแหละครับ เขาก็กลัวเราก่อนแหละ ไม่รู้เป็นยังไงไปกลัวประชาชน วันก่อนไปกระทรวงการต่างประเทศก็เช่นเดียวกันนะ ไอเราคนไทยหัวใจรักชาติรักประเทศ เราต้องการปกป้องอธิปไตย ต้องการไปบอกไอ้นั้นไม่ดีไอ้ไหนไม่ควรทำทำแล้วจะเป็นยังไง ไปบอกเขาส่วนเขาจะทำหรือไม่ทำก็เรื่องของเขาครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เราไปบอกเนี่ยเขากลับกลัวเรา ปิดประตู กลัวประชาชนกระบุกรุกเข้าไปข้างใน จะไปกลัวทำไมกับประชาชน วันก่อนเรามาที่ทำเนียบรัฐบาลเหมือนกัน มีพี่น้องตำรวจอยู่กันเยอะแยะมากมายผมก็บอกว่า ไม่ต้องกลัวหรอก ประชาชนที่อยู่ที่นี่เขาหวงแหนประเทศเขาต้องการจะปกป้องอธิปไตย ไอ้นายกคนก่อนต่างหากที่เป็นศัตรูกับพวกคุณเรานี่เป็นมิตรกัน แล้วก็ก่อนกลับเราก็สวัสดีเขา เพราะเราต้องเข้าใจนะครับการต่อสู้ในแต่ละครั้งเนี่ย คนที่เดือดร้อนมากที่สุดก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่คอยอำนวยความสงบ ให้กับพวกเรานั่นแหละ ก็บางครั้งในการชุมนุมเราไม่รู้นี่ครับ ว่าพอถึงพลิกถึงขิง เวลามัน รวบรัด เจ้าหน้าที่ตำรวจนี่แหละครับเขาต้องดูแลเพราะบางคนฝ่ายตรงข้ามเขาอาจจะ เอาคนมาสร้างสถานการณ์ก็ได้ ดังนั้นการที่เราไปจันทบุรีมันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับเราไม่โกรธว่าไม่โกรธไม่ว่าใคร เจ้าหน้าที่รัฐก็อำนวยไปอย่าให้เกิดเรื่องเกิดราว แต่สิ่งที่เราทำเราก็ต้องทำครับ เพราะเราเป็นคนไทยกลุ่มหนึ่งที่ต้องการจะปกป้องอธิปไตยไม่ต้องการให้ประเทศนี้เสียดินแดนอีกต่อไป เพราะเรารู้กันนี่ครับไม่ว่าคุณจะคุยกันยังไง JBC GBC RBC อะไรก็ตาม ใหญ่เล็กกลางหรือขนาดเล็กเนี่ยจะคุยกันระดับภูมิภาคหรืออะไรเนี่ย คือสิ่งสำคัญในการคุยกันทั้งสองฝ่ายเนี่ยครับ ทั้งสองข้างเนี่ย เวลาคุยกันแล้วเนี่ย เมื่อตกลงกันแล้วมันต้องมาปฏิบัติ ให้ได้ตามที่เราตกลงกันไว้ แต่คุยกันไม่รู้กี่ครั้งกี่หนกับเขมรและกัมพูชาหรือกัมพูชาเนี่ย คุยกันแล้วบอกว่ากู้ระเบิดแต่มึงไปวางระเบิดอย่างเงี้ย มันคุยกันรู้เรื่องไหมครับ เราต้องการจะออกบอกว่า ห้ามเคลื่อนย้ายกำลังพลอาวุธหนัก เข้ามาชายแดน คนไทยก็ประเทศไทยก็ไม่ขนย้ายเข้าไป แต่ฝั่งเขาย้ายเอาย้ายเอาพี่น้องครับ มีหนำซ้ำยังวางระเบิดมีหนำซ้ำบางพื้นที่ ยังขุดกระแสน้ำเพื่อจะเอาที่ดินตรงนั้นไปเป็นของตนเองเขาก็ทำมาแล้วครับ แต่เอาเถอะตามข่าวที่แถลงกันวันนี้ ก็น่าจะเป็นข่าวดีแต่แค่ข่าวนะครับ แต่พฤติกรรมเนี่ยยังไม่เห็น ว่ากัมพูชาเนี่ยเขาจะทำยังไง เพราะกัมพูชาเวลาคนมาพูดเนี่ยกับคนที่มีอำนาจจริงๆเนี่ย บางครั้งเขาก็คุยกันคนละเรื่องครับ ไอ้คนที่มาพูดกับประเทศไทยเนี่ย เขาก็ต้องการนี่แหละครับ ให้ประเทศมันสงบและต้องการทำตามแนวทางสากลที่เขากำหนดไว้ โดยที่ไม่ต้องใครเสียเปรียบใคร แบ่งปันตามนั้น แต่พอตกลงกันเสร็จไอ้คนที่มีอำนาจ ที่อยู่ในพนมเปญนู่น ไม่เอาตามที่ว่า แล้วมันจะรู้เรื่องกันไหมครับ ในขณะที่ประเทศไทย ตัวแทนคนไทยเวลาไปพูดแล้วกลับมาปฏิบัติตามทุกอย่าง แต่ฝั่งกัมพูชาไม่ นี่เป็นเรื่องปัญหาระหว่างชายแดนไทยกัมพูชา ไม่รู้จะจบกันยังไงแต่ตามข่าวที่แถลงข่าวกันมาวันนี้เนี่ย ที่คุณประสาท ไปคุยกันนั่นแหละครับ แล้วที่รัฐมนตรีกลาโหมไปคุยกันระหว่างสองประเทศ ก็แถลงข่าวกันดีนะครับแต่เราต้องดูการปฏิบัติหลังจากนี้ ว่าสุดท้ายแล้ว กัมพูชาจะว่าอย่างไร ก็เรื่องเดิมๆครับ เรื่องเก็บกู้ทุ่นระเบิด เรื่อง ปราบปรามสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ เรื่องแนวชายแดน ก็เรื่องมีอยู่แค่นี้ คราวก่อนที่ตกลงกันได้ก็คุยเรื่องนี้ มาครั้งนี้ก็คุยเรื่องนี้แล้วเมื่อไหร่จะเลิกคุยเรื่องนี้ไปคุยเรื่องอื่นกันบ้างนะเนี่ย เห็นไหมครับมันก็คุยแต่เรื่องเดิมๆ แต่เอาเถอะเรื่องเดิมๆเขาลงนามกันว่าจะทำ ก็ต้องดูลงนามวันนี้พรุ่งนี้ทำหรือไม่แต่ฝั่งไทยก็ต้องทำครับ และเห็นว่าในนั้นก็บอกว่า จะทำ รั้ว เป็นเขตแดน ในแผ่นดินไทย ในแผ่นดินไทยมันทำได้อยู่แล้วไม่ต้องไปบอกกัมพูชาก็ได้ แต่เขตแดนที่ถูกต้อง ตามหลักสากลที่แบ่งปันกันอันนี้ ทำไมฝั่งเราไม่ปราศัยไม่พูดกับเขาให้ชัดเจนนะ ผมได้ยินมาอย่างนั้นนะครับ ว่าเราจะทำกำแพงในฝั่งไทย แล้วฝั่งไทยทำมึงจะไปบอกเขาทำไมวะ นี่ผมไม่ได้มาต่อต้านนะครับ ผมต้องการให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยทั้งสองข้างเนี่ย ทั้งเขมรและไทยเนี่ย ไม่ต้องมารบราฆ่าฟันกัน แต่เวลาคุยเนี่ย บอกว่าจะทำรั้วเนี่ยในฝั่งไทยถ้าในฝั่งไทยมึงไม่ต้องไปบอก ใช่ไหมครับจะปักปันตรงไหนก็ได้ กลางถนนราชดำเนินกลางตรงโน้นตรงนี้ทำได้หมดอะถ้าจะทำและไม่ผิดกฎหมายและไม่ไป ทำให้ประชาชนเดือดร้อน แต่ที่ทำแนวรั้วเนี่ยมันต้องทำตามแนวตามหลัก ที่เราไม่เสียดินแดนอย่างนี้ถึงจะถูกต้องครับพี่น้อง แล้วถ้าในลำคลองล่ะครับ ถ้าคลองเอาคลองเป็นเขตอาณาเขตเส้นเขตแบ่งกัน คุณจะไปทำรั้วกลางคลองเหรอ อันนี้มันก็ตั้งน่าคิดนะครับ แล้วถ้าทำรั้วมาฝั่งไทย คุณไม่ต้องไปทำแล้วคุณก็เสียคลองให้เขาแล้วล่ะครับและสุดท้ายต่อไปต่อไปคนไทยจะไปใช้น้ำในคลองก็ไม่ได้เพราะเขมรบอกว่ามันของมันอีก ดังนั้นมันต้องคิดให้ดีครับ ผมเห็นด้วยในการทำรั้ว ระหว่างชายแดนไทยกัมพูชา เราเห็นด้วยเพราะอะไรครับ เพราะคนไทยไม่ไปรุกรานเขาแต่เขารุกรานเราตลอดเวลา ช่วงระยะเวลา 30-40 ปีที่ผ่านมานะ คนเขมรนะครับที่มารุกล้ำ คนไทยที่ทำหากินอยู่ การที่เขามาลุกล้ำเขาทำยังไงครับ ก็จัดกลุ่มเอาทหารมาเอาปืนมาขู่คนไทยว่าอย่าเข้ามาตรงนี้นะถ้าเข้ามาเดี๋ยวมันเหยียบกับระเบิดถ้าเข้ามา เดี๋ยวเจอปืนเจออะไรแบบนี้ คนไทยก็ไม่กล้าไปดิครับ ไอ้นู่นมันจ้องจะยิงอ่ะไอ้เราจะไปทำหากิน สุดท้ายก็ปล่อยให้เขา รุกล้ำมาสร้างบ้านเรือนให้เราอยู่ ผมเป็นภาพข่าว เมื่อวานนี้กับวันนี้ ที่หน่วยกองกำลังบูรพาใช่ไหมครับถ้าผมจำไม่ผิดใช้รถแทรกเตอร์ ไปไถบ้าน ของกำนันลีซึ่งเป็นชาวกัมพูชาชาวเขมร ไอ้นี่เขาลุกล้ำเรามาครับ สมควรที่จะต้องทำ แล้วไอ้คนที่มาร้องไห้เนี่ยไอ้นั่นเป็นเมีย ของฝ่ายกัมพูชาเขาบอกบ้านหลังนี้สร้างมาแล้วที่คุณสร้างคุณสร้างในแผ่นดินคนอื่น ในฐานะที่คุณเป็นคนไทยทำไมคุณถึงไม่คิด ในขณะนั้นสามี มีอำนาจมีอิทธิพล ก็ตัวเองไปเป็นเมียเขา จะทำหากินแบบไหนอย่างไรเนี่ยก็สุดแท้แต่คุณแต่คุณโกงเขามาใช่ไหม โกงแผ่นดินคนไทยอ่ะและมาสร้างอยู่ 30-40 ปี ผมไม่สงสารและ ไม่ให้อภัยคนแบบนี้ครับ เพราะใจเราไม่ต้องการไปแย่งใครอะ แต่ที่คุณทำลงไปกับสามีอะ ที่แย่งที่ดินเขาไป พี่น้องประชาชนคนไทย 30-40 ปีไม่มีที่ทำกินจาก50 ไร่เหลือประมาณไม่กี่ไร่ และสุดท้ายคนพวกนี้แหละครับ มาสร้างอิทธิพลเพื่อแผ่และต่อไปเราไม่รู้ว่ามีสแกมเมอร์หรืออะไรต่างๆนานาสารพัดกลายเป็นปัญหาของสังคม ผมว่านี่เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ ฝ่ายทหารหารเนี่ย เขา รื้อเขาไถ เขาทำทุกอย่างครับมันต้องชัดเจน และพี่น้องเห็นไหมครับ แรกๆในขณะที่ทหารไทยเนี่ยเขาใช้รั้วลวดหนาม ในเขตแนวนะครับ ฝั่งนู้น ปลุกระดมเอาคนมา ไม่ว่าจะเป็นลูกเล็กเด็กแดงพระเดี๋ยวนี้พระไม่ค่อยเห็นแล้วครับ คนกงคนแก่เด็กเล็กเด็กแดงก็เห็นน้อยแล้วครับ มีก็ไม่กี่คน คือบางครั้งบางคราวเนี่ย การปลุกระดมให้คนมาเนี่ย มันเป็นการบอกกล่าวเล่าความเท็จให้ประชาชนเขาฟัง บอกว่าคนไทยจะรุกรานแล้วรุกรานแล้วก็โหมประโคมกันมา กลายเป็นมีปัญหามาตัดลวดหนามคนไทยเห็นไหมที่เราเห็นในภาพ แบบนี้เป็นต้นนะครับ แต่พอพี่น้องประชาชนเขารู้ข่าวเข้าจริงๆ เขามาทำไมวะ มาเพื่อประโยชน์คนไม่กี่คนที่รุกที่ดินคนไทยอยู่ตรงนั้น เพื่อที่จะมาปกป้องคุ้มครองให้มันน่ะเหรอ ถึงจ้างมาพี่น้องครับสุดท้ายเขาก็ไม่มาแล้วประเทศไทยก็เด็ดขาด ว่าถ้าเขามาก็จับ ผมเห็นด้วย พี่น้องครับผมเคยพูดบนเวทีแห่งนี้ คุณยายคุณลุงคุณป้าเข้าป่า โดนจับ หาว่าไปขโมยของป่าบ้างอะไรบ้าง และมีบางคน อยู่ในป่าตัดป่าสงวน โดนจับติดคุกคนไทยครับ และไอ้นี่กัมพูชาเข้ามารุกล้ำดินแดนไทยอ่ะ ทำไมไม่จับอ่ะ มันก็ต้องจับเหมือนกับที่จับคนไทยที่บุกรุกป่าสงวนไง เพราะคุณบอกแล้วว่าหนองหญ้าแก้ว หนอง จาน มันเป็นป่าสงวนในบางพื้นที่ และคนกัมพูชามารุกล้ำอยู่ ทำหากินอยู่มันรุกอ่ะ บุกรุกป่าสงวนป่าไม้ทำอะไร เจ้าหน้าที่รัฐทำยังไง แต่เข้าใจแล้วครับว่าคนจำนวนมากมาอยู่นานเนี่ย สร้างหมู่บ้าน สร้างอาณาเขต ย่อมเดือดร้อนเป็นธรรมดา และเวลาคนหมู่มากเวลาเราจะผลักดันออกไปเนี่ย มันก็จะกลายเป็นปัญหา ปัญหาอย่างที่ว่าเขาเนี่ยพอเขาไม่ออกไป มันก็ต้องใช้กำลัง พอใช้กำลังต่างคนต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันมันก็เกิดการปะทะกันและอาจจะเกิดบาดเจ็บ และล้มตายในที่สุดก็เป็นไปได้ ไอ้นี่สิ่งหนึ่งนะที่ ทหารไทยหรือ ตำรวจที่ไปเกี่ยวข้อง เกี่ยวกับการสลายการชุมนุมหรือคอฟอเนี่ย ก็ต้องคิดให้หนักเหมือนกัน ไอเราประชาชนเนี่ยครับ ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่รัฐทุกคนว่าต้องทำต้องผลักดันให้คนเหล่านี้ออกไปจากประเทศไทย และเอาที่ดินตรงเนี้ย คืนให้กับเจ้าของคือคนไทย ได้มาทำหากิน อันนี้คือเรื่องชายแดนนะครับ ที่รัฐบาลจะต้องรับภาระหนัก รัฐบาลจะอยู่นานหรือไม่ผมไม่ทราบ แต่วันนี้ลาออกไปหนึ่งคนละ พี่น้องประชาชนว่าหวันอะไรครับลาออกจากสิ่งใดครับก็เรื่องสแกมเมอร์ เรื่องคอลเซ็นเตอร์ จะเป็นจริงเป็นจังหรือไม่ก็อยู่ที่ศาลอยู่ที่คนฟ้องร้องอยู่ที่คำชี้แจงของรัฐมนตรีคนนั้นครับ นี่คืออยู่ในคณะรัฐมนตรีนะครับ อดีตเป็นที่ปรึกษา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของพรรคไทยรักไทย แต่พอคุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีเอาคนนี้มาวางเป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลัง มีข่าวออกมาจริงเท็จแค่ไหนอย่างไรก็ว่ากันไปตามข่าวเรามาพูดเราไม่ได้มาใส่ร้าย แต่นี่ เราต้องการนักการเมืองที่ซื่อสัตย์สุจริต เป็นที่ประจักษ์มีจริยธรรมและคุณธรรม และไม่แน่นะครับ ถ้ามีคนร้องไปเห็นได้ข่าวว่าวันนี้มีการโอนเงินเข้าบัญชีเมีย เห็นไหมครับกับเมียเบนจามินจริงเท็จแค่ไหนไม่รู้เราก็ดูตามข่าวก็ว่ากันไป ข่าวมาอย่างนี้ก็พูดกันไปจริงเท็จแค่ไหนคุณก็มาหักล้างเอา แล้วก็ลาออกไปแล้ว ลาออกไปแล้ว คุณอนุทินจะเดือดร้อนไหมล่ะ ถ้ามีคนจะไปยื่น ที่ศาลรัฐธรรมนูญว่าคุณแต่งตั้งคนแบบนี้ได้ยังไง ก็อาจจะเป็นไปได้อีกหรืออาจจะไม่รู้ก็ว่ากันไปครับนี่คือสิ่งหนึ่งของทางการเมืองณเวลานี้ และสถานการณ์ทางการเมืองเขาไปเรื่อยแล้วครับ พี่น้องอย่าคิดว่า4 เดือนนะครับจะยุบสภา เผลอๆไม่แน่เปิดสภามาเดือนธันวาไม่เกินกี่5 วันก็ยุบแล้วก็ได้เพราะมันมีสถานการณ์ทางการเมืองอีกเยอะแยะมากมาย ดังนั้นพี่น้องต้องเฝ้าติดตาม วันนี้การเมืองไทยยังไม่นิ่งนะครับ ในสภาก็จะแก้ไขทำรัฐธรรมนูญกันใหม่ เห็นไหมไอ้นอกสภาก็ลงไปในพื้นที่ ในพรรคการเมืองแต่ละพรรค ก็เสนอ50 ล้าน30 ล้าน20 ล้านให้กับคนที่จะมาเข้าพรรค นี่การเมืองสถานการณ์ประเทศนี้มันเป็นอย่างนี้ครับ แล้วคนไทยเราตาดำๆจะพึ่งใครอ่ะ พรรคการเมืองในแต่ละพรรค ต้องการให้เงินกับนักการเมือง ที่ มีในคุณสมบัติที่ชาวบ้าน พึ่งพิงพึ่งพาได้ในพื้นที่เขา และพรรคการเมืองเหล่านี้ก็เสนอคนเหล่านั้นแหละครับเข้ามาในพรรคการเมือง เขาเรียกกันเป็นกิโลกิโลครับ50 โลบ้าง20 โลบ้าง30 โลบ้างแล้วแต่เกรด เนี่ยครับ ดังนั้นสถานการณ์ทางการเมืองมันเวลานี้มันไปอย่างนี้ครับ ส่วนใครจะไปใครจะมาในอนาคตก็ว่ากันไป แล้วรัฐธรรมนูญมีใหม่จะทำได้หรือไม่อย่างไรก็ว่ากันไปมีแล้วดีแค่ไหนอย่างไร ผมคนหนึ่งไม่เหมือนกับคนอื่นครับ ผมต้องการ รัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยที่ประชาชนมีส่วนร่วม รัฐธรรมนูญฉบับปี 60 ใครจะว่าร้ายใครจะว่าดียังไงไม่รู้แต่เรื่องจริยธรรมและความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์นี่ ข้อนี้หมวดนี้ผมเห็นด้วยครับ มันต้องทำให้หนักกว่านี้ครับ ไม่ใช่เฉพาะรัฐมนตรีมันต้องลงถึงสส มันต้องลงถึง ผู้นำท้องถิ่น มันต้องเอาคนที่มีจริยธรรมคุณธรรม มาทำหน้าที่ ไม่ใช่เอามือปืนรับจ้างพ่อค้ายาเสพติด หวยออนไลน์พนันออนไลน์มาเป็นผู้นำท้องถิ่นมาเป็นรัฐมนตรีอย่างนี้เอากันไหมพี่น้องที่เคารพ ก็เดี๋ยวนี้มันค้ายาเสพติดแล้วมาเล่นการเมืองกันทุกที่ พนันออนไลน์รวยมาก็มาเล่นการเมือง พี่น้องคอยดูนะครับ สถานการณ์ทางการเมือง มันถึงมือ CIA ถึงมือสหรัฐอเมริกา จีนก็มีข่าวคราว พี่น้อง ในกัมพูชามีอะไรอย่างไรเขารู้กันหมด เกาหลีใต้ พรรคพวกเขาลูกน้องเขา ประชาชนของเขา มาโดนทำได้โดนลักพาตัวไปทำสแกมเมอร์ เข้าลงร่วมมือกับหลายหลายประเทศ ไปปราบเขาไอ้ไทยอยู่ตรงไหนครับ ก่อนจะมากัมพูชามันแวะไทยไหม ก่อนจะไปกัมพูชามันต้องลงเครื่องที่ไทยแล้วก็ค่อยเข้าไปไม่ว่าไปพม่าไม่ว่าไปกัมพูชาส่วนมากมันลงที่ไทยก่อน เพราะไทยมันเป็นทางผ่าน ดูสิครับ ของเกาหลีหรือของจีนหรือของใครอ่ะเขาก่อนนู้นที่มีปัญหากัน มันมาเอากันที่กรุงเทพนะครับสนามบินดอนเมืองใช่ไหมพาไปแม่สอดเข้าไปใน ที่เป็นดารา คนจีนหรือว่าคน เกาหลีอะตอนนั้นและสุดท้ายมันมาจากตรงไหนไทยเนี่ยครับ และคนเกาหลีที่มาที่โดนตีโดนอะไรสารพัดเยอะแยะมากมาย อยู่ในกัมพูชาที่เขาทำกันอยู่เนี่ยและไทยทำอะไรอยู่ สหรัฐอเมริกานุเขาตื่นตัวสตาร์ลิง ของคนรวยในสหรัฐอเมริกาเขาบอกให้ยกเลิกเพราะพวกสแกมเมอร์ คอลเซ็นเตอร์นี่ มันไม่ใช้อินเทอร์เน็ตเท่าไหร่มันใช้ดาวเทียมครับ ดังนั้นเขาจะต้องตัดเขาเรียกว่าสตาร์ลิงอะไรเนี่ยผมก็ไม่ค่อยเข้าใจละ ตัดในกัมพูชาตัดในครับพม่า แล้ววันนี้ก็ไล่ปราบใหญ่ในพม่าพี่น้องเห็นข่าวกันไหมครับ เนี่ยเขาไล่ปราบใหญ่เลย คนที่ทำไม่รู้ว่าคน ถูกเกณฑ์เข้ามาหรือถูกลักพาตัวบังคับให้ไปทำสแกมเมอร์ หนีเข้ามาในฝั่งไทยเยอะแยะมากมายหนีเข้าไปในชนกลุ่มน้อยเยอะแยะมากมาย แล้วเราคนไทยมันยังไงเนี่ย ทำไมไม่มีการแถลงข่าวเราจะร่วมมือกับประเทศโน้นประเทศนี้ปราบปรามคอลเซ็นเตอร์คนไทยไปอยู่กัมพูชาเราต้องไปเอามาถ้า ถูกข่มขู่ถูกคุกคาม มันต้องเอากันถึงอย่างนั้นนะครับ มันจะทำกันได้ยังไงในเมื่อรัฐมนตรีเป็นหัวโจกใหญ่อยู่ อันนี้ผมไม่ได้เมานะครับเดี๋ยวข่าวมันออกมาเอง ก็ไม่รู้ว่ารัฐมนตรีคนไหนที่ไปร่วมกับกระบวนการเหล่านี้ ไม่งั้นจะปิดเงียบกันยังไงอะ แต่ละคนเงียบกันกลิบ หน่วยงานต่างๆไม่ออกมาแถลงข่าวว่าเราจะปราบกันให้จริงจัง บริษัทนั่นอยู่ตรงไหนบริษัทนี้อยู่ตรงไหน แล้วพี่น้องดูได้อยู่ตึกไหนยังไงอะ แล้ว ตรงนั้นมันเป็นเงินฟอกเงินกันทั้งนั้นนะครับ เราไม่คิดเหรอว่าพออยู่ในตึกนั้นมันจะเอาเงินตรงนั้นมาไปทำตรงโน้นไปทำตรงนี้รู้จักกันตรงนั้น มันก็พัวพันกันไปหมดครับ ถ้าพัวพันรัฐมนตรีคนนี้ พี่น้อง ไม่เชื่อเหรอรัฐมนตรีคนนี้มันรู้จักกันทั้งคณะทุกพรรคการเมือง ผมว่าประเทศนี้มีพรรคการเมืองเอี่ยวเกือบทุกพรรคนะจะบอกให้ นี่แหละครับ เวลาเราบอกให้ฮุนเซนเปิดเขาไม่กล้าเปิดเพราะเขาเอาเรื่องนี้ไว้เป็นเรื่องต่อรองไง ต่อรองเพื่อผลประโยชน์ฝั่งเขา แต่ฝั่งเนี้ย ทำตากุลิบกุลิบกุลิบอยู่ <laughs> จะกลัวไม่กลัวก็ไม่รู้แต่ผมเชื่อนะครับ ว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนี่แหละ ที่เป็นรัฐมนตรีนี่แหละ เผลอๆเนี่ยอีกไม่นานน่ะ มันจะเห็นกันชัดๆสักที มันก็ดีเหมือนกันครับพี่น้อง ดีตรงไหนอ่ะไอ้คนเลวๆไม่ต้องมาเป็นใหญ่ในแผ่นดินไม่ต้องมาชี้นิ้วสั่งการไม่ต้องหาผลประโยชน์ของชาติไม่ต้องมาเป็นรัฐมนตรีครับ มันเป็นเรื่องที่ดีครับ ก็ให้มันเห็นกันสักทีเนี่ยผมก็อยากจะเห็นเหมือนกันน่ะ ว่าไอ้คนรวยเหล่านั้นแต่ละคนแต่ละคน มันรวยเป็นพันล้านเป็นหมื่นล้าน มันเอายังไงอ่ะ ก็รวมหัวกันหมด เวลานี้กลุ่มทุนพลังงานพี่น้องเข้าทุกพรรคแจกเงินทุกพรรค พี่น้องดูดิครับเพื่ออะไรครับก็เพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง เกิดพรรคโน้นขึ้นมาเป็นรัฐบาลนี่กูของกูนะมึงดูให้ดีก็แล้วกันก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นแบบนี้ มันต้องช่วยกันนะครับพี่น้องที่เคารพทุกท่าน นักการเมืองบางคนปากกล้าปากดี แต่พอให้ตังค์ก็เงียบ ตอนแรกก็พูดตรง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 เอานั่นเอานี่เอาจริงเอาจัง พอเขาดูแลหน่อยเงียบ ไม่กล้าพูดมันก็เป็นอย่างนี้ครับแต่ผมเข้าใจครับ ประเทศไทยเราอยู่แบบระบบอุปถัมภ์ ดูแลกันมาเกื้อกูลกันมาเข้าใจครับ แต่อุปถัมภ์อย่าอุปถัมภ์จนกระทั่งมึงโกงชาติกินเมืองแล้วมึงยังอุปถัมภ์อยู่อันนี้ใช้ไม่ได้ครับ เราระบบอุปถัมภ์เข้าใจครับเพื่อนพ้องน้องพี่รู้จักกัน ถ้ามันเท่ากันจะเอาคนมาทำงานเราต้องเอาคนที่รู้จักที่เราไว้ใจครับ ทั้งเพื่อนเราอาจจะเก่งน้อยกว่าคนนี้เพราะอะไรครับเพราะเราไว้ใจมันนะ แต่การที่เราไว้ใจมันถ้าให้มันไปโกงเพื่อเราอะ อย่างนี้อัปรีจันไรใช่ไหมครับพี่น้อง ไม่สมควรเอามาไว้ จะเอาลูกน้องมาเพื่อโกงให้เราเนี่ย ถ้ารู้ว่ามึงอะไรตัวโกง ดังนั้นเราต้องอยู่กันต่อแบบนี้ครับ เราจำเป็นต้องอยู่ต่อกันแบบนี้ครับ คอย ดูแลสถานการณ์ทางการเมืองตั้งแต่นี้ต่อไป อย่างไม่กระพริบตานะครับพี่น้องครับ บางคนเราจะเลิกไม่เวทีผมบอกใจเย็นๆครับ เรายังต้องประคับประคองรู้ครับว่าเวทีไม่ค่อยมีตังค์ นี่ถ้าผมพูดไปไม่รู้พวกน้องกฤษเขาโกรธกันอีกว่ามาเที่ยวหาตังค์ให้คปท. วันก่อนคน ดูทีวีที่บ้านผมมาบอกน้องเก่งมากชอบใจตบมือกันให้ผมบอกไม่ต้องตบมากเราก็ตังโอนมามั่งก็ได้นี่ <laughs> จะได้จ่ายค่าน้ำจะได้จ่ายค่าไฟ แล้วเวทีมันก็จะได้ไหลลื่นกันต่อไป เราก็ต้องพูดให้คนเขาฟัง และผมเชื่อมั่น ว่าคนฟังขนาดนี้นะเวทีที่เราพูด เป็นแสนแสนคนนะครับ แล้วดูกันเรื่อยๆแล้วพี่น้องประชาชนก็ตื่นตัว ตื่นตัวเพราะอะไรว่าเพราะเวทีนี้ต้องการให้คนดีมีคุณธรรม เข้ามาเป็นผู้นำเข้ามาเป็นรัฐมนตรี มันต้องถึงสสถึงหมู่บ้านตำบลด้วยครับผู้นำ มันต้องมีคุณธรรมจริยธรรมไม่ใช่มีแต่รัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรีครับสสนี่แหละตัวต้องมีคุณธรรมเพราะสสยกมือให้ใครไปเป็นรัฐมนตรีหรือยกมือไว้วางใจครม.จริงไหมครับพี่น้อง มันต้องมีคุณธรรม ถ้าเข้าไปแล้วเพื่อที่ต้องการเอาตืน20 ล้าน50 ล้านเนี่ย ประเทศนี้ก็ชิบหายด้วยคนพวกนี้แหละครับ ประชาชนเข้าคูหากาปั๊บ ไอ้คนพวกนี้ได้เป็นสสปั๊บมันไม่ใส่ใจใยดีกับพี่น้องประชาชนนะ ประชาชนจะเดือดร้อนตรงไหนอย่างไร บางคนเฉยเมย จะมาอีกทีก็นั่นแหละครับถ้ามายุบสภาก่อนครบ4 ปีก็มาไหว้ใหม่ แล้วก็จ่ายตังค์กันอีกทีแล้วก็ไปเข้าคูหากากันใหม่ และสุดท้ายมันก็ไปรับ ยกมือให้คนชั่ว เป็นรัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรีแบบนี้ทั้งนั้น ดังนั้นเวทีเรามันต้องคุยกันแบบนี้แหละครับ และผมบอกกับพี่น้องครับว่า สถานการณ์ทางการเมืองเราอย่ากระพริบตา เดี๋ยวไม่แน่ครับหัวหน้าใหญ่กลุ่มสแกมเมอร์ หัวหน้าใหญ่คอลเซ็นเตอร์เผลอๆอาจจะเป็นรัฐมนตรีคนใดคนหนึ่งก็ได้นะครับ ไม่แน่มันเกิดได้หมดนะครับเพราะบางคน ไปหุ้นส่วนกับเขาโดยที่ไม่รู้ตัวเงินเยอะ แล้วไม่รู้จะไปทำยังไงก็เอาไป คล้ายๆเหมือนกับฟอกเงินครับพี่น้อง แต่ฟอกเงินไปฟอกเงินมาบริษัทนั้นกลับกลายเป็นบริษัทสแกมเมอร์อย่างยิ่งใหญ่ตัวเองก็ต้องผิดเหมือนกันทั้งที่ไม่คิดไม่ทำไม่อะไรทั้งนั้น ดังนั้นพี่น้องครับ วันนี้ ก็ขอให้พี่น้อง มีความสุข เราก็ต้องเดินต่อสู้กันต่อไป และ ถ้ามีเรา ประเทศนี้มีคนดีอย่างแน่นอน แต่ตราบใดถ้าไม่มีพวกเรา ประเทศนี้ก็ได้หัวหน้าคอลเซ็นเตอร์นั่นแหละมาเป็นนายกรัฐมนตรีครับพี่น้อง มันจะต่างอะไรกับประเทศเลวทรามต่ำช้า ดังนั้นเราต้องอยู่เราต้องยืนสู้ กันต่อไปครับ ถ้าไม่มีพี่น้องประชาชนกลุ่มพวกเราที่คอยปกป้องอธิปไตยและต้องการให้ประเทศนี้ มีจริยธรรมและคุณธรรมคนเหล่านั้นมาทำหน้าที่ ก็เรื่องชั้น14ไม่ใช่พวกเราหรอกครับที่มาต่อสู้ เรื่องอุ๊งอิ๊งนายกรัฐมนตรีที่คุยกับอังเคิล ในกัมพูชาและถูกออกไปไม่ใช่พวกเราหรอกครับ มันมาจากพวกเราทั้งนั้นตบมือให้ตัวเองหน่อยครับ และหลังจากคนพวกนี้ไปแล้วเนี่ย ต่อไปเราก็ต้องจัดสรรปันส่วนให้คนดีมีคุณธรรมเข้ามาทำหน้าที่ทั้งสสและรัฐมนตรีครับพี่น้องครับ ตรงนี้แหละครับประเทศไทยถึงจะเจริญก้าวหน้า